สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำฝนอีกแล้วนะคะ พาน้องเหมียวออกมานั่งเล่นค่ะทุกคน หลังจากจะเข้า หลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ พากันเล่นเสร็จแล้วบ่ายๆก็พากันเข้านอน ดู น้องเศรษฐีเล่นกล่อง น้องมังมีนอนเล่น พี่ใหญ่นอน ส่วนร่ำรวยร่ำรวยทำอะไรคะ แม่เล็กก็เดินไปเดินมาน้องเล็กอะ ไปไหนลูก ไปไหนดูมาใกล้แม่แม่ก็ถ่ายไม่ได้เลยดูมาเบียดทุกคน ห้ามไปไกลลูกห้ามไปไกลอันนี้โทรศัพท์มือถือค่ะถ่ายคลิปอยู่ค่ะ <laughs> ถ่ายคลิปหนูอยู่อ่ะอ่ะจึ๊บอ่ะอ่ะอ่ะทักทายกันอ่ะอ่ะทักทายอ่ะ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 ทักทายกันสวัสดีค่ะกันอันนี้ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับกันเอาสวัสดีครับกันสวัสดีครับกันเร็วๆสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับอ่ะครับอ่ะอีกอ่ะอีกอ่ะ อ่ะสวัสดีครับกัน อย่าไปไกลนะคะ ชอบเล่นใบไม้ เศรษฐีชอบเล่นใบไม้ค่ะของเล่นใหม่เหรอลูกอ่ะอันไหนไหนอันไหนอันไหนทักทายสิอันนี้เขาเรียกว่ามือถือค่ะกำลังถ่ายคลิปหนูค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ามือถือนะคะ ดูน้องเล็ก น้องเล็กทำไมมาเล่นกับลูกเหรอลูกมาชิคะ มาชิคะ นั่นไง ทำไมชอบเล่นใบไม้กันทีนี้ได้ของเล่นใหม่แล้วนั่นเนี่ย ว้ามีของเล่นใหม่อีกแล้วมีของเล่นใหม่อีกแล้ว เป็นใบไม้ด้วยแหละ ดูดูดู ดูร่ำรวยร่ำรวยก็เมามันกับใบไม้อยู่น่ะดู ดูไม่สนใจใครเลยร่ำรวยดู ดู สนุกไหมร่ำรวย ดู ดูเล่นใหญ่เลยอ่ะเอาใบไม้ใครเนี่ยอ่ะเล่นเล่นเล่นอ่ะ อ่ะใครจะเอาใบไม้เนี่ย ปุ๊บ อ่ะเชียร์ทีเชียร์ทีจะเอาอะไรคะเชียร์ทีจะเอาอะไรหรือเอานี่เหรอคะเอานี่เหรอคะเชียร์ทีเอาของเล่นเดิมเหรอคะชอบเอาแบบเดิมเหรอคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวแม่ให้เล่นประมาณสิบห้านาทีแล้วเข้านอนกันนะลูก บ่ายแล้วจะบ่ายแล้วกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว เล่นเลยค่ะ มีอีกไหม ไหนใบไม้ไม่เอาให้ใหม่อ่ะร่ำรวย เอาไหมคะเออเอาเลย เศรษฐีห้ามไปลูก เล็กห้ามกินเล็ก จะวิ่งหนีแม่ไปไหน ชอบขึ้นบันไดนะเดี๋ยวนี้ชอบขึ้นบันไดนะอย่านะ เดี๋ยวนี้เขาชอบขึ้นบันไดค่ะทุกคน กัดบันไดจนพังเลยประตูอ่ะดู ว้าวเดี๋ยวแม่เตะให้ค่ะ หนึ่งสองสาม เออเดี๋ยวเก็บไม้กวาดก่อนนะคะ นอนเลยลูกยายนอนเลยยายนอนเลย <laughs> ร่ำรวยแกล้ง ดู ห้ามขึ้นบันไดอย่างเดียวลูกห้ามขึ้นบันไดนะคะ บันไดประตูพังหมดเลยลูก พังหมดเลยประตูที่หนูไปงัดน่ะ ไปกัดจนพังเลย ใครเป็นตัวตั้งตัวตีคะ ฮะใครเป็นหัวหน้าแก๊งพี่มั่งมีเหรอพี่มั่งมีพาน้องไปกัดประตูเหรอ ฮะ ประตูพังหมดเลย <laughs> มีของเล่นใหม่ก็ไม่ลืมของเล่นเก่าเนาะชอบจังเลย ไอ้ที่หนีผ้านี่ชอบจังเลยดูดูอ่ะอ่ะ เขียวมาเลยลูกเขียวมาเลย <laughs> ร่ำรวยร่ำรวยทำอะไรร่ำรวยทำอะไรลูก ร่ำรวยทำอะไรคะ ทำอะไรคะดูดู เอาไหมเอาใบไม้ให้เอาไหมเอาไหมใบไม้เอาไหมคะเอาใบไม้ไหมคะเดี๋ยวเอาให้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ นอนสิลูกนอนชัก ใหญ่ไม่เล่นกับน้องเขาเหรอลูก ดูดิ ร่ำรวยก็เก่งแล้วนะอันเนี้ยร่ำรวยเก่งแล้วนะ เดี๋ยวเศรษฐี เศรษฐีเขาชอบ ไม้หนีบผ้ากับไอ้ใบไม้เนี่ย เล่นกับน้องเขาสิลูก พี่ใหญ่กลัว ร่ำรวยแกล้งอะไรพี่ใหญ่ แกล้งอะไร ดูดู น้องมังมีหลบอยู่ในไอ้เก้าอี้ค่ะ แม่ไปเอาฟุตบอลให้ เดี๋ยวพี่เอาลูกปิงปองให้จ้า ปุ๊บ ไปไหนลูกอย่าไปนะคะ ห้ามไปกับพ่อแม่ เออจ้ะอ่านี่เขาเรียกว่าอะไรคะ ดูดู ดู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  อ่ะ เศรษฐีเศรษฐีกับร่ำรวยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มวยคู่เอกแล้วเอาแล้ว ดู เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วมันเลยดู เล่นกันเหนื่อยแล้วก็ไปนอนได้ ใกล้ถึงเวลานอนแล้วนะ ใกล้ถึงเวลานอนแล้วนะลูก เข้านอนกันได้ยัง เหนื่อยกันบ้างเปล่าดู <laughs> อยู่ปะ อ้าว พี่ใหญ่กับน้องเล็กไปไหนละ ฮ่าฮ่า ปะ พากันได้เวลานอนกันแล้วเนาะเข้านอนเถอะ อ่ะให้ปิดคลิปให้แม่หน่อยนะโอเค โอเคนะคะทุกคน น้องๆคงเหนื่อยละ เริ่มนิ่งกันละ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ